สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ที่ใต้คลิปเริ่มต้นกันที่ นี่คือ 3 ผู้จัดการทีมที่จะเต็งคุมผีในซีซั่นหน้านะครับมีใครกันบ้างไปฟังกันสื่อในอังกฤษนะครับมีการเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเนี่ยมีลิสต์รายชื่อ 3 กุนซือนะครับที่จะดึงมากุมบังเหียนแบบถาวรโดยมาริซิโอ โปเชตติโน่ครับเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหลือชื่อแค่ 3 รายชื่อนะครับที่จะดึงมาเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดงแบบถาวรในฤดูกาลหน้าตามการรายงานของเดลิเมลสื่อในเมืองผู้ดีครับปีศาจแดงนะครับได้ดึงราล์ฟ รังนิกมาขัดตาทัพชั่วคราวนะครับเพื่อมารับงานช่วงต่อจากโซชาเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยเซ็นสัญญากุมบังเหียนชั่วคราวนะครับจนจบฤดูกาลนี้ก่อนที่จะขึ้นไปทำหน้าที่ปรึกษาสโมสรต่อไป รังนิกเปิดตัวได้สวยครับในช่วงแรกที่รับหน้าที่กุนซือชั่วคราวอย่างไรก็ตามครับช่วงหลังเริ่มผลงานค่อนข้างแย่ซึ่งล่าสุดนะครับแพ้กับวูฟแฮมตัน 0-1 คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดแถมยังมีข่าวคราวว่านักเตะในทีมเนี่ยขาดความสามัคคีกันอีกจากเหตุผลดังกล่าวนะครับทำให้ปีศาจแดงตัดสินใจที่จะให้รังนิกนั้นขึ้นไปทำหน้าที่ที่ปรึกษาหลังจบฤดูกาลนี้แล้วก็ลิสต์รายชื่อกุนซือนะครับที่จะดึงมากุมบังเหียนมี 3 คนดังนี้มาริโซ โปเชตติโนเทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงเบรนเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ณปัจจุบันและก็เอริกเทนฮากกุนซืออาแจ็ก นอกจากนี้นะครับเดลิเมลนะครับยังรายงานว่าโปเชตติโนเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการตัวแต่พลาดเป้าก็จะเบนไปหาโรเจอร์ในขณะที่เทนฮากครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สำคัญเช่นเดียวกันในขณะนี้บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายนะครับของประเทศอังกฤษปรับราคาให้โปเชตติโนขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะมาคุมปีศาจแดงส่วนโรเจอร์นะครับเป็นเต็ง2เทนฮากเป็นเต็ง3ครับ ส่วนแฟนบอลนะครับท่านใดมีความคิดเห็นว่าในซีซั่นหน้านะครับใครมีคุณสมบัติที่จะมาคุมแมนยูนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ